รีวิวเครื่องเล่นแล้วก็เครื่องเล่นเทปแล้วก็วิทยุนะแบบพกพานะครับพกพาแล้วก็เป็นหูหิ้วนะครับ ตรงนี้มีหูหิ้วพับได้ เป็นยี่ห้อ AIWA โมเดล CS-P506 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ วิทยุแล้วก็เทปนะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด 4 ก้อนนะฮะ ใช้ถ่าน 4 ก้อนนะฮะ ถ่าน 2A นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ DC เป็นรูเล็กเหมือนโซนี่นะ 6 โวลต์ อันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับ เสียบไฟบ้านต้องใช้ DC ตรงนี้นะครับสำหรับใช้ถ่านพกพาใช้ตรงนี้นะฮะ นะครับ ใช้งานในทุกระบบเลยนะฮะ เดี๋ยวเทสระบบวิทยุก่อน วิทยุอยู่ด้านขวา สถานะไฟติดครบนะ ทั้งสองเลยนะฮะ AM อยู่ซ้ายมือ นะครับ เวลาเจอคลื่นจะมีไฟติดตรงนี้ AM ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์ FM ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์ เลยจาก 92 123 Channel นี่ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ AM เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM นะครับ ส่วนระบบ ทีวีนี่ไม่มีนะครับ ทีวีไม่มี บ้านเราจะมี FM กับ AM แต่วิทยุมีตรงรุ่นนะ
รุ่งเรืองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานนะคะ
เนี่ยเวลาเจอคลื่นนะมันจะมีสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะ
ได้ออกข้อบังคับของคณะกรรมการการบิน
ลองอัดดูจากวิทยุลงเทป
ฉบับที่ว่าด้วยการปฏิเสธการรับขนผู้โดยสารค่ะ
ก็ซ้ายก็ขวาทุกอย่างเต็มระบบเลยนะสายพานใหม่นะครับตัวนี้
โดยมีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์
อันนี้ลองอัดจากเทปลองอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ที่ผ่านมานะคะ สายการบินที่
เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นเทปนะครับ ขวา
ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
นี่ฮะอัดเมื่อกี้ได้ปกตินะครับ
สายการ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ สายพานใหม่นะฮะตัวนี้ใช้งานได้ทุกระบบเลยนะครับ
人に夢を見ては涙ぐむ私の
หูฟังเสียงปกตินะเป็นระบบ
恋
Stereo นะครับ
誰も知らない。閉じ
ม้วนเทปรีวิวเนี่ยโดนอัดทับนะต้องขออภัยด้วยนะครับ
浮かぶ
มีช่องไมค์ตรงนี้ด้วยนะครับ
笑顔、私は恋しい帰らぬパパが小さくともこの幸せ。
เดี๋ยวลองฟังเพลงไทยนิดนึงนะครับ กดซ้ายกดขวาทุกอย่างเต็มระบบนะสายพานใหม่เรียบร้อยนะ
เมื่อชีวิตคือการก้าวไป ประดับไว้ทำดีได้ดี ตอกย้ำทำดีได้ดี
โอเคนะครับจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ